สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพบพ่อกับซ่องบ่าวดาวบ้านนาอุ่นไก่ก็ขึ้นเที่ยงแหละโอ้ มื้อนี้สร้างจอยมีงานเข่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วพี่น้องเอ้ยอาจจะเป็นสร้างมานะบริยุทธ์บริเยอะ
เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สร้างก็สร้างซ่อมของตัวเอง
เราข้างมือ
บ่แม่นซ่อมของหมู่ดอกซ่อมของตัวเองมีแต่เสียเงินพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เสียไปแล้วจักร้อยเลยนี่
สองร้อยเต็มเลยนี่ก็ได้
ปาโท
อย่ามองเนอะอย่ามองอย่ามองอย่ามอง
อย่าบอกว่าจะเป็นผู้ไปนั่งเหงากระด้านง่าผู้
เศร้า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  เห็นว่าก็ได้
ลูกสร้างจอยนี่ก็ดื้อดื้อ
ดื้อเดี๋ยวมา
เอาไปเลี้ยงแน่ปะลูกเอ้ย
แต่กองมันหยัด แต่กองว่า
ปูดไม่เท้าพ่อมยัดใส่กล่องไปหายเลย
เตรียมโลดอันยังมาหีบไว้มันบืนลงได้
สร้างจอยก็รับงาน คู่มือแท้เดี๋ยวนี้
สบายดีพี่น้องเรียกว่าสบายดีไปแล้ว เด้อ
สวัสดีป่าลุง
มารับชมสักจอยสองอีกแล้ว
ลูก ลูก ลูกสร้างจอยอันนี้ ลูกสร้างจอยกับค้านะได้ พูด ยับออกจากพ่อไปไว้
ยับไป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 
สักหน่อยซื้อทอถือ อิหยังซื้ออันนี้มันนี่มาใส่ใหม่นะ มันคืออิหยังอันนี้
อันนี้แล้วตัวอัดน้ำมันวาว
มาแล้วนั่นน่ะ
เอ
วาวตัวนี้ดูดน้ำขึ้นแต่ว่าดูดขึ้นไปแต่ว่าน้ำลงบ่ได้
อ โดยโดย
มีหน้าที่ดูดน้ำขึ้นอย่างเดียว
เปลี่ยนเปลี่ยนว่าวมันบ่นี่
เปลี่ยนตัวนี้ร้อยซาวตัวตัวบดีเนี่ยแปดสิบบาทตัวมันหักไป
อืมตัวตัวมันหักกันเท่าไหร่นะ
แปดสิบบาทตัวแบบนี้
อ๋ออันนี้แบบเก่าบ่
นั่นนี่มันแบบดีเนี่ย
อืมแบบเก่ามันพี่น้อง
หักไปแล้วพี่น้อง
โอ้มันถึงเนี่ยเนาะ
แม่สร้างจ้อยก็มาป่ะ
ดูดิ
คือรับงานประจำแท้เนาะ
งาน
งานกับงานเสียเงินเจ้าของโอ้
พูนพี่น้องถอดอันผู้ซ้ายยาซ้ายทอ ถอดขึ้นจากนี่แหละจากได้นี่แหละ บ่ได้ใส่น้ำประปาอิหยังดอกพี่น้อง จากได้ตัวนี้แหละ
เนยเนยอุ้มมาเนยอย่าไปอุ้มกระตุนนะ อุ้มมานี่
อุ้มมาอุ้มมา
ใส่เรียบร้อยแล้วเปล่า
คนนี้บริท่าดอก
ตัวตัวนี้คือสีแน่นอยู่เนาะ
บริท่าเพราะว่า ยามมันมีปัญหาเราก็ทันโหลด ให้มันลง
อืม
ที่ไปเอาตัวลงก่อน
คือคือคือว่าทอมันน่ะนะบ่มันมันหักบ่ พี่สอนได้แล้วบ่เนี่ย เธอสิมั่นใจบ่เธอ สิเฮ็ดได้นะ สอดโค้งไปทางใด
หยุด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 เบรกเบรกเบรกบอบอบอใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ถอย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 ไปก่อน
ถอยถอย เออต้อง กุมลงอันนี้อีก
อย่ามาอย่ามา
เอามามาเลยมาช่วย
ใจเย็นใจเย็น
ค่าค่างามอันนี้เนาะ
ไปยุ่งให้แน่นะ
ปอนลงพี่น้องเลยบัดนี้ หยัดลง <laughs> ขอแค่ไอ้ตัวใหญ่มาลงนี่ก็พอเลยเนาะ ระวังสังกะสีบาทเด้อ
เอาชิ้นเอาซอยพอ
มีแต่แนวเสี่ยงๆนะแบบมาปิดก็ได้
อืม
ค่ายังไง มันจะได้ค่าในซึ่งเด้อ โอ้โหโหเลิกค่ายเลย
เด้เด้
ถ้าไม่มีในดันก็อยู่ เดี๋ยว ไปได้อยู่
ได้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 
ไปเพิ่มเด้อ แต่มันค่า
ตัวนี้บ่เลิกปานใดเนาะนี่สั่งจอยสอมได้ ติดต่องานมาได้
ก้าวนะ
เอาเชือกทิ้งไว้อยู่ ถ้าหลุดล้นนี่ก็จบ จับเด้อ
ใบพัดมันน่ะคือหยัง
อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
อย่ามาลงเด้อ
อ๋อบ่แม่นบ่เกี่ยวกับตัวนี้บ่ อยู่นอก
นี่มันขับอยู่เลย มันตั้งขี้หินอยู่จ้ะ
จ้ะ นะ
นะ ดาบมันคุ้งกึกๆอยู่เลย เพราะน้ำจะขุ่น
มันมีขี้หินบ่
มันเป็นหล่องน้อยๆนะ
นี่นี่ ไปห้องหน่อย มันลุดลงได้ดิลุด
ลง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 
พอบ่
สั่งจอยชอมอีกแล้วพี่น้อยชอมกอกได้ตัวเอง
นี่เอา
กาวก็ซื้อมาใหม่
ว่ามันก็คุ้นเลยนะผมได้ปีเลย
น้ำมันลงได้พี่น้องเขาก็หาสาเหตุมา
ไปดึงขึ้นมาพอขาดครึ่งเลยด่าขึ้น
แม่น
จะได้แบบขึ้น
น้ำมันคือลงบ่ได้ก็บ่ขึ้น เออเนยเนยเนยกาวมันห่อนกาวมันได้เนย
ใส่เด้อ
เพิ่นก็อยากเบิ่งได้เดี๋ยวนี้นะ เป็นผู้ช่วยบ่เนย
ไม่ใส่ข้างในบ่
ระวังตกเด้อ
อีกแล้ว พูด มือ
ดูสั่งจอยบ่ ซ่อมเองพี่น้องเอ้ยได้
เอาออกก่อนสลามมันนะนะ ไม่อัดนะ ตากระตาดนะออกสักก่อนครับ
เป็นหยังดอก ถ้าเบิ่งว่าน้ำมันสิขึ้นมาบ่บัดนี้
โตจะได้
ขอละขอละเศร้าไหม
นี่แหละไหม อ่าโธ่
มันมาแต่ไทยนะเขาจะขายเป็นเงินบาทอยู่แล้ว
อืมๆยังที่มาแต่ไทยนี่ขายเป็นเงินบาทเบิดเนาะ
ยางก้าวอันนี้ไว้แล้วมันเป็นถุงยางเลยห่อมือ
เออติดมือถือ
บ่ได้จะเช็ดได้บัดนี้
แกะออก
แกออกเจ็บๆนะ
ก็บ่เจ็บแล้วมันก็คือ
มันออกห่อนๆนะปะนี่
บ่หอมเลย
มันสิฮ้อนนะใช่เด้มัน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 เป็นยาง
เขา ปะนะเขาเคยบายเก้าอีกเก้าหนึ่งห่อนๆนะ
ก้าวแบบฮ้อนค่ะก้าวฮ้อนค่ะว่ะ
โอ้ยห่อนวุด
เอา จับแต่ละอันเด้อ แต่หันบ่เอาแต่หันหน่อย
ซ่อมเองพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิพากัน เฮาคิดกับพ่อแม่ว่าเรียกสร้างมาซ่อม มาเบิ่งให้ดู
ห่วย
ดาวบอกเสียเงิน
เอาขึ้นไปเอง
เรียกสร้างจอยบอก ลองเบิ่งเองซะก่อนว่าบ่ได้จังเรียกสร้าง
ออกมือ
สุดความสามารถ
มันมาตกลงมา เกาะไว้
อย่าระวัง
มันตกมันได้ได้
ช่วยจะเบิ่นเบิ่น
<laughs>
นะเห็นไหม
มันไปเจาะอยู่ได้เอ้ย
มันบ่ตกก็มันขำเกเรนะบ่แห้ง
ตัวละอัน
มันตกไปใช้
คือยันบ่มั่นใจตัวนี้
ยูยูยู อื
ตัวหนึ่งเข้าไปแล้วตัวหนึ่งยังเป็นตัวหนุ่ม
ม
คงละพอละ
อันนี้บ่ มันขึ้นผักให้ตัวเดียว เอามาห้องบ่
จะรุมเลย
เอามาลุงก่อน
ปะเดี๋ยว
เออ
ปิดไว้กาว
ยันบ่มั่นใจนะพูดพูดกันนี่ก็ได้
จะปิดไว้ เด้อว่าจังใด
อย่าเพิ่มว่ามันแห้งจังเห็ดนะเนาะ
ตัวมันแห้งจึงเปิดบ่
ก้าวแห้ง เออก้าวแห้งกันแล้ว
ถ้าเก้าแห้งซะก่อนพี่น้องจึงสิเปิดน้ำ
ยันยัน
ลองเบิ่งได้ตอนนี้กะน้ำก็ยังใส่บ่ได้เพราะว่า ถ้ารอ
ตังมาเลยตังมาไว้ไว้ เก้าสีแห้งเลยนี่
โอ้ส่งกระขาดดากอีกกู วาย <laughs> มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่ได้ ถามจักหน่อย สิเปิดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิโฮสสวนพักเลยเพราะว่าพักเข้ากัน มันเหลืองเขาเลยบ่ได้บอกว่ามันถึกน้ำฝนนะมันสิเปื่อยเบิดแหละ
ก็เลยน่าเลย
ตอนนี้กำลังออยน้ำพี่น้องเอ้ย
เด้อยังสิบ่เห็นห้วย ยอมเลย
น้ำมันลงจนเบิดเลย บ่มีน้ำใส่
เบิดอยู่ประมาณเบิดบหลายแล้วประมาณทั้งกันเบิดเป็นเนาะมันต่อสันๆ
เออ เด้เด้
เมื่อเอาปากมันออกก่อน
อยากเต็มแล้วจ้ะ
เอาปากมันออกบ่
ให้น้ำดีว่าได้น้ำไว้แต่เช้าเนาะพอมีอ่ะหาย
เออก็คือ อืม อืมอืม นี่ก็ออกเลย
นั่นน่ะ
หาย
จะได้อีกปะเนาะ เสือชี้มือสั่งจอยอยู่บ่ เนย คิดว่าได้อยู่ คิดว่าได้ น้ำมันสิมาอยู่
มันสิไปซ้ายเนาะน้ำบักละลาย น้ำนั้นบ่ได้ฮอดพอหาเม็ดได้ถึงเลยได้นะ
โอ้เท่านี้มันอ่างหลายเนาะ
น้ำบ่ได้หลาย
ทางสี่สิบเมตรอยู่เลยนี่ ทาง
แต่ที่ไม่ได้พุงก็แห้ง
ฮะมันเจือนน้ำหมูจักค่ะ
ทางตอนทางนะ
อืมมันก็สิเจือนน้ำน้ำเลยเนาะ
เจ้าก็น้ำใสได้น้ำอยู่หน้านะ น้ำบริขุนคือบ้านน้องหลีแต่บ้านน้องหลีน้ำขุ่นขุ่น
คือสางนี่บ่
อืม
ว่าตัวหอน
ว้าโถหลายเติบเนาะมันก็
อ้าว
เพื่อเสียนะ
มันเนื้อมันตัวใหญ่
นั่น ยังลงอยู่บ่
ยังบ่ว่ามันเบิดขักเนาะ
แม่นมันลงเบิดคักอะไร
ขึ้นเขาขึ้นได้ขึ้นเบาว่องๆทำมาคัน แน่ๆ บ่เป็นได้จนแปลง
แปลงแล้วอยู่บ้านกับแปลงเบิดทะเลลอยแล้วแม่
เบิดลาย เบิดลายมันเกือบพันผู้บ่ มันเป็นพันผู้บ่
อยู่บ้านก็เป็นอยู่หน้าก็เป็นอยู่หน้า ค่อยคำลงแรงแหละพี่น้องสิได้น้ำอาบอยู่บ่ตอนนี้ให้น้องเนย ลงมืออาบน้ำอยู่เถียงเพิ่น เพราะว่ามันค่ำมืดแล้วตะเวนก็ตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยนะ สร้างจอยเฮาก็ยังซ่อมบ่ได้อยู่ สงสัยอันนี้ก็เสียประมาณหกอันน่ะซื้อมาใส่ใหม่น่ะเสียเท่าไดดาว
ลดไปสี่ร้อยแล้ว
ตอนนี้น่ะเบิดไปสี่ร้อยแล้วเฉพาะซ่อมก๊อกน้ำนะพี่น้อง แถมรถก็มายางหัวอีกแม่นบ่ รถก็หัวอีกตะ โอ้ยเปลี่ยนใส่ใหม่อีกรถนะก็ได้มือนี้เป็นมือที่ สุดๆเลยพี่น้องเลี้ยงใส่เงิน พันกว่าบาทเลยได้มือนี้นะ โอ้ยพี่น้องเลย เบิ่งสภาพรถแล้ว แถมมันที่เขาซื้อมาใส่ใหม่สุดสามร้อยน่ะก็ไปบ่ได้แล้วรถอืดๆอีกแล้ว สิเปลี่ยนใหม่อีกประมาณสองพันกว่าบาทนี่กำลังสั่งมากำลังขามมาลาวอยู่ตอนนี้สิเปลี่ยนใส่รถคันนี้นะ ตอนนี้ก็ <laughs> พระเอกจอยหรือสางจอยนี่ก็ หมดกำลังใจแล้วว่าซะ ยอมแพ้เลย บ่ได้ก็ย่าเรียกสั่ง เรียกช่างผู้ชำนาญ มาอัน มาซ่อมให้ดีกว่านะ
พูดแล้วจุดมัน
เป็นอะไร
กดมัน
กลตัวใด
สปริงมันสปริงที่มันดูดน้ำบ่ได้คายออกอ่อนๆมันแข็งแล้วมันดูดน้ำบ่ขึ้น
เออแล้วเฮ็ดได้บัดนี้
มันต้องได้ถอดมา
ได้ถอดใหม่
อืม
แล้วมื้ออื่นพุ
มื้ออื่นพอแล้ว
อ่าตอนนี้ให้
แต่ว่าไปเบิ่งเขาเห็นนั่นลืมลืมลืมจุดๆนี่แหละลืม ที่เป็นหยังมันบ่ขึ้นสปริงมันแข็งแหละ ตัวมันฮุบฮุบน้ำบ่ขึ้นมันแข็งมันบ่ได้เราต้องย่านเขานอดออกอ่อนๆให้มันดูดน้ำได้
แม่นแม่นแม่น
รู้จักจุดมันแล้ว แต่ว่ามื้ออื่น
ต้องต้องซื้อสปริงมาใส่ไหม
บ่เฮาก็ถอดขึ้นมาเลยก็ ต้องซื้อก็ขอต่อนี่สี่สี่สิบบาท แต่ว่าตัวปัญหามื้ออื่นนี่มันจะเอาอันนั้นขึ้นยากเพราะว่า มันน้ำมันอยู่ในท้องอันนี้ เราต้องเฮ็ดไม้ค้ำแบบโอ้หลายเติบตะกี้มันมีต้นงิ้วนี่มันเอาขึ้นง่ายอยู่บัดนี้ต้นงิ้วก็ไปแล้ว
นะ โอ้โห ลืมเบิ่งซะเนาะ
อืม
ก็แม่นใส่แต่ตอนนั้นก็แล้วเลยเด้เนาะ
พอเคยไปมันมีอยู่แต่ว่าเราต้องคลายเกลียวออกแต่เอาของคลายเกลียวออกให้เราให้สปริงมันอ่อนๆนะแต่ว่าเขาตึงเขาแข็งโพดแต่มันบ่ดูดน้ำ
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เปลี่ยนใบพับมันบอกเมื่อกี้เนี่ย
ไปผัดกระคูไปเบิดพี่น้องเอ้ยให้ว่าได้
ผมใบพัดเก่ากับห่าง
ให้ว่าได้แป้งน่ะก็ ไปเรื่อยๆ
อันนี้คือใบพัดเก่ามัน
แม่นเลยพี่น้องเอ้ย นี่อาบน้ำอยู่บ่อาบน้ำดอกมันนี่
บ่ต้องอาบมื้อนี้
จบแล้วน้ำก็ขุ่นๆนะพี่น้องเอ้ยสิว่าจังได๋
ให้น้องเนยลงเมื่ออาบน้ำอยู่เที่ยงเลยยังวะ จบกัน
นี่ต้องตัด ถอดอีกเทื่อหนึ่ง
บ่เป็นหยังดอก มื้อนี้ค่อยว่ากัน มื้อนี้หยุดใช้น้ำก่อนห้าม
อืม
ห้ามกินห้ามใช้บ่ห้ามล้างถ้วยอีก
โอ้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ผมพักเขากับว่าสิล้างอัน น้ำฝนออกอะ คือสิบ่ได้ล้างเพราะว่าน้ำได้บ่มา
ได้ตาย
ได้ตายลองเบิ่งบ่เทื่อหนึ่ง
มาลอง
<laughs> โอเคพี่น้องค่ำแล้ว ได้เฮาก็ยังบ่ได้ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขสุขคนที่ติดตามรับชมจังได้กลับไปพอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะ สำบายดี